ลุ้นดู เพลงอะไรแม่ อยากหลับตา อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอเหมือนใครคนนั้น คนที่ฉันไม่มีโอกาสได้เป็น อยากหลับไหล นอนฟังเสียงใจเธอเต้น อยากตื่นมาเห็นเธอตอนเช้าเหมือนเขาสักวัน แค่รอ
โอ้แม่เป็นปึกเลยอย่างนี้ต้องร้องแล้วล่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ
ล้วงอยู่ล้วงอยู่ล้วงอยู่
โอเคไหมคะ
อุ๊ย อุ๊ยมาตลอดเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมงค่อยขึ้นมาใหม่เถอะเราอะ
จับ นึกว่าจะเจอไหม
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการ
สวัสดีค่ะ
โหอัน
สวยขึ้นไหมเนี่ย
หนาวอ่ะ
สวยขึ้นเหรอพูดอีกทีอะไรนะ
สวยขึ้น สวยขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
อัดทันไหมคะ
เฮ้ย
อัดทันไหมคะ จริงเปล่า
ครับ จริงครับ
อุ้ยน่ารักที่สุดในโลก นี่วันนี้ ไม่แพ้ทุกๆครั้ง
ครับ
โอ้โห
ที่มาเยือน เจ เจ มอ เลย แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับน้องอันด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะ
น่ารักทุกคนเลยไหนมีใครจะให้มาลงมาลัยอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะเดี๋ยวเกดจะรอสักครึ่งชั่วโมง
อืม
โอ้โห
พอแล้วพอแล้ว
อันนี้รู้สึกว่าหนาวขึ้นมาเลย อันนี้ดูแบบว่าเต็มตัวไง
ทำไมอ่ะ
ไหนมีอะไรบ้าง
อุ้ยพี่เขาหนาวอะลูก
มี
พี่เขาหนาวอะแบ่งให้พี่เขาห่มสักหน่อยได้ปะ
หนาวเหรอครับ
อุ๊ย ไม่หนาวเขาเรียกว่าร้อนเงิน
ร้อน
อะไรเนี่ย
อ่ะ
มีชื่อด้วยอ่ะ
ยังไง
มาลัยออนไลน์ไหน
มาในออนไลน์ครับ
มาจากทางไหนคะ
หมาย
มาลัยออนไลน์
นี่ครับฝั่งนี้ในใน้ไลฟ์สดด้วย
เอ ย
อ๋อหมายความหมายความว่าเขาโอนเงินมารวมกันน่ะเหรอโอ้ยน่า
โอ้โหสุดยอด
ใช่ครับ
รักมีกี่บ้านน่ะลูกมีกี่บ้านนะ
โอ้มีหลายบ้านมากเลยครับ
เยอะมาก
น่าจะไม่แยกไม่ถูก
เอฟซี สาวบางกะปิ
ไหนสาวบางกะปิอยู่ไหน
นี่
ไม่ดังเลยขอเสียงสาวบางกะปิหน่อย
เออ
ครับครับครับนี่เลย
รอบ รอบแรกไม่แน่ใจว่าสาวหรือเปล่า เพราะว่าเปล่า
อ๋อ
สาวสาว
อ๋อสาวชัวร์ๆใช่ป่ะ
เมื่อกี้บอกว่าเท่าเดิมใช่ไหมฮะเหมือนแบบไม่แพ้เรามาก่อนเลยเพราะว่าผมก็จ้างมาเท่าเดิมเหมือนกัน จ้างมาเท่าเดิมเลย
ดูดิ มีมง มีโอ้โห แหวนเหวินถอดจากนิ้ว สุดยอดเลยอ่ะ
เออ ไม่ธรรมดาเขามั่นกันไปหลายคนเลย <laughs> มีคู่มั่นเยอะมากอ่ะอย่างนี้ดีกว่าอันขาเผื่อแฟนคลับใหม่ๆเนี่ยแถวบนแถวบนเนี่ยแถวบนอ่ะแฟนคลับใหม่ๆนะคะ
ครับ
ข้างบนคือดิ้นไม่หยุดเลยนะ เราดูตลอดเลย
ใช่
ใช่ครับ
เออใช่น่ารัก
พี่เสื้อขาว
ไม่รู้ใครเหยียบเท้าใครเปล่า
มาก <laughs> ฝากผลงานนิดนึงหน่อยสิคะ
ครับผลงานนะครับตอนนี้ถ้าเพลงนะครับก็น่าจะเป็นเดือนตุลาครับเป็นเพลงของสามคนนะครับ ไรอันซันฟอร์มนะครับฝากไว้ด้วยแล้วก็ละครก็มาช่วงตุลาเหมือนกันเหมือนจะเคาะวันวันที่ยี่สิบตุลานะครับนะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะฮะเสาร์อาทิตย์ครับละครช่อง Workpoint ฝากด้วยนะ
อันฝากผลงานเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับ
ช่วยอะไรพี่หน่อยได้ไหม
ช่วยอะไรจ๊ะ
พี่ไม่มีมาลัยเลยอ่ะ
ไม่มีอะไร
เออ
อัน
เดี๋ยวให้คนละ
พี่ขอพี่ขอตั้งนาน
ให้หนึ่งอัน
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย ผู้ชายน่ารัก
ว้ายตายแล้วได้แหวน
ให้สองคนเลยครับ
โอ้โห
เอ้ยมันคู่มันคู่
เฮ้ย
ประธานโทษ
น่ารักอ่ะ
ข้างหน้าทำไมเอ่อหน้าตาดูไม่ยินดีด้วยเลยคะ
นี่
ทำไมคะ
คือเดี๋ยวหลังจากจบตรงนี้เราจะแจกคูปองห้าสิบบาทตอนแรกถามเลยว่าเฮ้ยแม่แม่เขาจะเอาหรือเปล่า
ใช่
พี่พี่ดาด้าบอกว่าเอาแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเงินเขามานี่หมดแล้ว
เปเปน้องอั้นไปหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะแจกคูปองเนาะแต่นิดนึงก็แล้วกันเดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อนนะคะ
ได้
ครับผม
อันเหนื่อยยังลูกเหนื่อยยังคะ
เลย
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับได้อยู่
ได้อยู่นะ ร้องต่ออีกสักครึ่งชั่วโมงได้ป่ะ
พอแล้วครับพอแล้ว
หยอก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 นี่ถามหน่อยไหนๆก็มาครั้งนี้นะคะเป็นจังหวัดพิษณุโลกแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็อีกสี่จังหวัดสุโขทัยอะไรนะเพชรบูรณ์
ครับ
ค่ะ
ตากอุตรดิตถ์อันไปมาครบทุกจังหวัดยังคะ
พิษณุโลกเคยไปแล้วสุโขทัยเคยไปแล้วเพชรบูรณ์เคยไปแล้ว
อ่า
อะไรอุตรดิตถ์ยังอุตรดิตถ์ยังไม่เคยไปครับ
ขาดอุตรดิตถ์นะคะยังไม่เคยไปงั้นมาเด
รอรอคนจ้างอยู่นะ
อ่าโอ้โหขายของตบขายของเลย
อ่า โอเคอยากไปอุตรดิตถ์ฝากไว้ด้วยค่ะ
<laughs>
แล้วก็วันนี้นะจะบอกว่าเออเรามีสินค้ามากมายน้องน่าจะยังไม่ได้เดินเพราะว่าไปรับมาจากรถเลยเมื่อกี้
ค่ะ
ใช่ใช่
ขึ้นเวทีร้องเลยในงานเนี้ยก็จะมีของเยอะแยะมากมาย
ครับผม
อืม
อ่าพอจะทราบไหมคะว่าพิษณุโลกของดีเขาแบบขึ้นชื่อเนี่ยมีอะไรบ้าง
อะไรแม่พิษณุโลกอะ
เนี่ยเป็นคนฉลาดเห็นปะอะไรแม่
นะ
กล้วยตากกล้วยตากครับ
กล้วยตากอ๋อโอเคอ่ะ
กล้วยตากไม่ได้มาจากตากเหรอ
อุตรดิตถ์อ๋อไม่ใช่ อ่ะกล้วยตากไม่ใช่จังหวัดตาก
เออ
ไม่ใช่ครับเขาเขาไปตากเฉยๆครับ
อ๋อ
อ๋อแต่เป็นของพิษณุโลกสุโขทัยอ่ะสุโขทัยมีอะไรดีติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
โอ้โห
ติ๊กตอก
ทองทองอะเครื่องทอง
เครื่องทอง
เครื่องทอง
อยากได้ของดีเมืองสุโขทัยป่ะ
อืม
ทองเหรอพี่
อ่า
เออ
ทองแท้ด้วยนู่นอ่ะ
ทองแท้อยากได้อยู่ครับ
อ่าไม่อยากได้แบงค์แล้วอยากเปลี่ยนเป็นแหวนทองได้ป่ะ
วาย
<laughs> อะไรอีกสุโขทัยต่อไปอีกเพชรบูรณ์
มะขาม
เออ
น่าเก่งมาก
ไม่รู้ไม่ได้เพราะบ้านเกิดพ่อผม
มี เอาเหรออ๋อบ้านเกิด
บ้านเกิดพ่อผม
อ๋อ ต่อไป
ตาก
ตาก
ตากติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ตาก
บ้านผออ่ะถามผอผอไหนผอผออยู่ไหนคนละคน
อ่า ตาก
ตากตาก
คนละที่
ตราด
จังหวัดตากไงตากตากมีอะไรดีคะฮะพลอยดีฮะครก
ครก
อ๋อครกหิน
อยากจะอยากจะชวนอยากจะชวนผู้ชายไปดูครกอ่ะ อยู่ตรงนู้นน่ะ
เออ
อ๋อ
คกนะตำดีมากเสียงดังด้วยคกนะคกหินคกหิน
เออ
เขาหิน
คิดอะไรกันนะอมยิ้มอะไรแม่จ๋า
แน่
คกอะไรอีกสุดท้ายเลยนะอุตรดิตถ์
ใช่แล้ว
ของดีอะไรคะอะไรแม่
เม็ดมะม่วงหิมพานต์เม็ดมะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์
ฮะ
เอา
อุตรดิตถ์เขามีไอ้นี่ทุเรียนหลงลับแล
โอ้ย
โลด
อ่ารู้สึกเครียดมากเลยเหมือนเครื่อง present งานไงไม่รู้ต้องถามเพื่อนอ่ะ
เออปกติเราแบบว่าก็ดูมันไม่มีความรู้อยู่แล้วจำอะไรไม่ค่อยได้เลยนอนน้อย
ให้เรากันดู เราก็ใช้วิธีถามแฟนคลับเอาอ่ะครบห้าจังหวัดนะคะก็ฝากแม่ๆด้วยนะคะ
ค่ะ
อันอันชวนแม่ไปช้อปปิ้งในงานให้พี่ด้วยนะ
อ๋อเขาได้ยินแล้วเหรอครับ
อันนี้กระซิบเขาไม่ได้ยินชวนแม่ไปช้อปปิ้งในงานให้พี่ด้วย
เขาไม่ได้ยินเนาะโอเค
เออเราเรารู้กันอยู่แค่นี้
พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวฝากแม่ๆไปช้อปปิ้งด้วยนะครับเนี่ยให้ทั่วถึงเลยนะให้ทุกร้านเลยนะ
เออ
โอเคป่ะ
ขอบคุณนะซื้อฝากมาด้วยนะ
อ่าอุยอ้อนเก่งที่สุดในโลกเลยอ่ะน่ารักนะจริงๆน่ารักไหมคะหนึ่งถึงสิบน่ารักแค่ไหนฉันว่าแล้วฉันว่าแล้วต้องมีคนตอบสิบเอ็ด
อุ้ย เกิน
สิบสอง สิบสาม
อ่า
น่ารักเกินเนาะน่ารักขอเสียงกระหึ่มห้างหน่อยแล้วอ่า
ดังยังดังยัง
อ๋อดังแล้วอ๋อโอจ้าด้านนั้นโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปเหมือนเดิมนะคะถ่ายแล้วก็ทุกคนเพราะฉะนั้นทำตัวให้มันเด่นที่สุด
อ่า
ครับผม
และเราจะมี keyword อยู่หนึ่ง key เดี๋ยวจะมีภาพนิ่งแล้วก็เป็นภาพวิดีโอนะคะพี่หมีจะนำพร้อมไหมคะทุกคนหนึ่งสองสามอ่าอย่างนั้นเลยน่ารักที่สุดแล้วก็โบกไม้โบกมือนะคะทำตัวให้เด่นๆเนาะเอาภาพนิ่งก่อน
โอเค โอ้ เขาเขาอยากมาอยู่ข้างหน้ากันหมดเลยอ่ะ
เอาภาพนิ่งก่อน
อ่ะโอเค
ภาพนิ่งก่อน
เอาด้านนั่งบังแม่ แม่บอกด้านนั่งบังแม่
อุ้ย
โอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้อ่ะหนึ่งสองสามเดี๋ยวภาพนิ่งก่อน
ภาพนิ่งก่อน
ภาพนิ่ง
เนี่ยเขาถ่าย
โอ้ กลัวหลุดกลัวหลุด
ตอนเขาบีบเราไม่ฟัง อ่ะภาพนิ่งหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่นี่เขาถ่ายไปเนี่ยใครฝากของบ้างก็ไม่รู้เนี่ย
หัวใจได้ไหม อ่ะอีกช็อตหนึ่งหัวใจได้ไหมคะ
อ่า
โอเค
วิดีโอ
อ่ะ
อ่ะ
วิดีโอ
พร้อมแล้ว
โอเคเมื่อกี้
ดังๆกระหึ่มกระหึ่ม
อย่าให้เสียชื่อแม่แม่น้องอั้นเนาะอ่า
กล้องพร้อมนะกล้องพร้อมนะคะหนึ่งสองสามเดี๋ยวพร้อมกันสามรอบติดๆเลยนะ
อ่า
อันครับอันครับอันครับนะ
คน คนถ่ายก็เก่งไปด้วย
อ่ะหนึ่งสองสามอันครับ
อันครั บอันครับอันครั
อันครับ อันครับ
บ
รักไหม
ว้า
เอ๊
ว
โอเค ขอบคุณไรอ
โอ้โห
ัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดหล่อของเรานะคะ
เจอกันทีวันที่
โอ้
โอ้ยคิดถึงแย่เลย
พี่ <laughs> กำลังกำลังจะถามว่าเราจะได้เจอกันอีกตอนไหน
วันที่แปดเนี่ยครับผม
เบื่อหรือเปล่า
ไม่เบื่อหรอก
เออไม่เบื่อหรอก
โอ้
ใช
เนาะ
อบ่อุ่นมากที่นี่แฟนคลับแน่นตลอด
อย่างนั้น sound check ไหมว่าเรามาวันที่แปดใครเขาจะมากับเราบ้าง
อืม
ใครจะมาวันที่แปดบ้างจ๊ะ
ยกมือ โอ
โอ้โห
มาเห็นไหมเห็น
้
ทุกคนเลยอ่ะ
ไหม
ทุกคนมาหมดเลย โอ้โห น่ารักมาก
ไหนวันนี้เนี่ยหน้าเดิมๆเมื่อกี้นะพี่จะบอกให้ฟัง พี่จะเปิดเผยความจริง
อ่า
ผู้หญิงชุดนักร้อง
อ่า
ใช่
นางเดินออกมา นางทำเป็นแบบว่า อุ้ยพี่ร้องได้ท่อนเดียวอุ้ยเอาหนึ่งมือ จริงๆอ่ะ นางไปซ้อมเตรียมร้องเพลงแล้ว
เอ
เหรอ
จริง
อ
ไม่ต้องเลย นักร้องสุดหล่อไอ้นักร้องเสียงดีนะคะอ่ะปรบมือให้นักร้องของเราด้วย
ครับ อ่าสาวสุพรรณสาวสุพรรณเสียงดี
พี่อะไรพี่อะไร
ไม่เฮียงไม่เฮียงครับ
ฮะ
ไม่เฮียง
ไม่ทำไมเอียงล่ะคะฮะเฮียงหอนคู่
อ่า
เรียกพี่เฮียงดีกว่าเขายังสาวอยู่เลยเนาะ
ครับ
อ๋อ
อ่ะขอบคุณทุกๆคนมากๆ
ขอบคุณทุกคนครับผมวันนี้นะฮะก็เอ่อพบกันใหม่ครั้งหน้าวันที่แปดนะครับยังไงพบกันนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ
ขอเสียงดังๆส่งท้ายให้กับไรอันด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
หุย
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
วันนี้แบบมีผู้ชายแบบเอาหงเอาแหวนมา
ฮัลโหลอุ้ยแหวนหัวใจด้วย